โยกไปยาวๆฮะ เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง
<laughs> ตอนนี้ผมอยู่ร้านอะไรนะ พรวิวัฒน์นะครับผมพรวิวัฒน์ยานยนต์ใช่ป่ะพี่ พรวิวัฒน์ยานยนต์เนาะ พอดีมีน้องๆอยากดูรุ่นนี้นะครับ ก็เลยต้องพามาชมหน่อยเนาะ ตัวนี้มีซับดาวเท่าไหร่พี่ ห้าหมื่นครับ ห้าหมื่นบาทเลยนะครับผม
ส่งทั่วประเทศครับ
ตัวนี้ส่งทั่วประเทศเลยพี่ พี่เขาบอกส่งทั่วประเทศนะครับผม โอ้โห
ที่สตูลมาเอาคันที่แล้วครับผมก็ส่งไปที่สตูล
ลูกค้าทางใต้ใช่ไหมพี่ ส่งไปใต้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นราคาที่ สุดๆแล้วนะ ตอนนี้นะครับผม
ดีที่สุดแล้วครับใน
ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนสเปคอะไรอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ นี่ นี่ครับผม นี่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ <laughs> พูดเล่นครับผม ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้รหัส อาร์ อาร์ ก็คือ Sport Replica นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ มาในพิกัดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี นะครับ นี่
Okay.
สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยกลำมาเลยจาก Japan นะครับ นี่ Made in Japan ก็ผมจะพามาชมตารางผ่อนดาวเนาะ ก็ซับไป ห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมช่วงท้ายคลิปแล้วกันว่ามันจะซับดาวยังไงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ดู ตัวนี้ให้มาเป็นโชคโชวะนะครับเนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาไทยๆก็จะเป็นโชคโชวะนะครับ อันนี้เป็นโชคโชวะเนาะ ประกับทางด้านนี้นะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมฮะ นี่ครับ อ่า ทัชเชอร์บายวายนะครับนี่ ตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้ามาให้นะครับ นี่ ทำไมราคาเขาต้องสูง ก็คือ ตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่า อัดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ในตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแคมชาร์ฟนะครับ ทำให้เหมือนรถพวกบิ๊กไบค์รุ่นใหญ่ๆ อย่างรุ่นพี่อย่างตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับ ตัวนั้นจะเป็น ตัวสปอร์ตที่แข่งในสนามของตัวของ Honda เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนรายละเอียดนะครับ ตัวนี้มาในพิกัด สองร้อยห้าสิบ เนาะนี่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ปริมาตรกระบอกสูบก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับผม อ่า ซีซี เนาะ เป็น ดี โอ เอช ซี นะครับ สี่วาล์วนะครับ สี่วาล์วสองสูบเรียงเนาะ คนจะบอกว่า ดี โอ เอช ซี คืออะไรพี่ ดี โอ เอช ซี ก็คือ อ่า ตัวนี้เป็น ดี โอ เอช ซี นะครับ สี่วาล์วนะครับ สองสูบเรียงเนาะ ดี โอ เอช ซี คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น Double Overhead Camshaft นะครับ นี่ Double Overhead Camshaft คืออะไรพี่ ถามอีกใช่ไหม ก็คือว่ามันเป็นแคมแบบสองตัวนะครับ Double Cam นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น อ่า เอส โอ เอช ซี ก็จะเป็น Single นะครับ อันนี้เป็น Double Overhead Camshaft เนาะ ส่วนตารางผ่อนดาวเดี๋ยวมาชมในท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนเนาะ โหมดที่ให้มานะครับ มาดูฝั่งทางซ้ายด้วยนะครับ โหมดที่ให้มาจะมีสามโหมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ อ่า Riding Mode นะครับ ตัวนี้ โหมดที่ให้มานะครับ มีสามโหมดนะครับ มีโหมดอะไรบ้างนะครับ มี อ่า Comfort นะครับ โหมดแรกก็คือโหมด Comfort เนาะ Comfort แล้วก็ Sport อ่า โหมดที่สามก็คือ Sport Plus นะครับ Sport บวกนั่นเอง อ่า สปอร์ตบวกก็คือดึงแบบเต็มๆเลยนะครับ อืม ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่มาชมเลย ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ อ่า เป็นสองสูบนะครับ อ่า มองเห็นไหม โช้คที่ให้มานะครับ นี่ เป็น upside down อยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือตัวไฟหน้านะครับ นี่เป็นสี่ดวงนะครับ อ่า สองดวงแยกซ้ายขวานะครับ นี่ สองดวงแยกซ้ายขวานะครับ อ่า แยกซ้ายขวานะครับ นี่ไฟต่ำไฟสูงอยู่ตรงนี้เนาะ ไฟต่ำจะออกตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรื่องเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าเนาะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ลากรอบ redline ได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบเลยนะครับ ต่อนาทีเนาะ บอกเลยว่าตัวนี้ ลาก redline ได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบเลยนะครับ คือ redline คืออะไรครับ ก็คือเราจะลากเกียร์แบบ ได้หนักหน่วงได้ลึกนะครับ อย่าง อย่างเหมือนเวลาเราเข้าเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยมันจะลากรอบได้ลึกนะครับ เป็นแบบปื๊ดแล้วก็เข้าอีกเกียร์หนึ่งทึบอย่างเงี้ยครับ แช็กแช็กอย่างเงี้ยครับ มันจะจวดจ้าดเลยเหรอครับผม เออ ประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนตัว เนี่ยครับ air duct ก็คือออกมาตัวนี้เป็นกลศาสตร์ของลมเนาะ ทำได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ อ่า aerodynamic อ่า ที่ไหลผ่านมาตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ไหลผ่านมาสู่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็แหลมคมนะครับ อาร์ อาร์ สองตัวนี่ก็จะคือเป็น sport replica นะครับ เป็นอ่า racing sport replica นะครับ ก็คือ ถอด เนี่ยบังโคลนท้ายเนี่ย ถอดบังโคลนท้ายเนี่ยเอาไปลงสนามได้เลยนะครับ เพราะว่าการปรับจูนเซตอะไรทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบหรือว่าตัว กระบอกสูบเนี่ยเขาทำมาให้มันแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ ในตัวรุ่นนี้นะครับ ถอดแบบมาจากตัวรุ่นพี่อย่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวสปอร์ต แนวแข่งของ Honda เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพัน พันแข่งแล้วกันเนาะรถรุ่นนี้เนาะ อ่า ตัวนี้เป็นโช้คหลังแบบ Pro-Ring นะครับ นี่โช้คหลังแบบ Pro-Ring นะครับ ปริมาตรกระบอกสูบก็ได้บอกไปแล้วเนาะ ก็คือตัวนี้เนี่ยยกมาจาก Japan โดยทั้งลำเลยนะครับนี่ อ่ะโอเค ตารางผ่อนดาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปจะไปบอกอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนิชชินนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับทำไมมันถึงแพงเนาะถ้าบอกไปแล้วก็คงจะรู้แล้วแหละว่ามันแพงเพราะหลายๆอย่างนะครับ ในหลายๆปัจจัยเนาะ ที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมีราคาสูง แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปขับนี่ขับสนุกมากนะครับ ให้ดูมุมนี้เนาะ ไงไฟท้ายแยกส่วนนะครับ นี่ Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ มุมนี้แบบว่า คือ มิติตัวรถนี่บอกเลยว่า อยากจะบอกว่าสวยจริงๆนะครับ นี่ อ่ะ ตัวนี้เลย หน้าตาของเขานะครับ ถ้าเราเห็นแวบแรกนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ นี่ดู เป็นไง เจแปนทั้งคันแน่นอน ไม่ก้องแก๊งนะครับ นี่ลองจับดู แน่นครับ แน่นมากนะครับ นี่ รถประกอบญี่ปุ่นกับประกอบกับบ้านเราเนี่ยมันต่างกันแน่นอนนะครับ ถ้ายกมาทั้งลำอย่างนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะครับ ตัวนี้เฟรมอ่าตัวโครงนะครับ เป็น เนี่ยฮะ นี่ เป็นอย่างดีนะ ของญี่ปุ่นแน่นอนนี่ เป็นแบบ touch frame นะครับนี่แบบ touch frame นะครับ เป็นแบบ touch frame เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ อ่า ที่ผมชอบในคันนี้นะครับ ก็คือโหมดการขับขี่อ่ะ เดี๋ยวตารางผ่อนดาวเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โหมดการขับขี่มีมาให้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดขณะขับขี่ได้เลยนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว รถที่เป็นรุ่นอย่าง ห้าร้อย อะไร หรือว่ารถธรรมดาเราตัวนี้จะเป็นไฟพาร์ทนะครับ แต่ตัวนี้จะแต่ของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันจะเป็นโหมดนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวโหมดเนาะ ตัวนี้แฮนด์จับใต้แผงคอนะครับ นี่ ให้แนวสปอร์ตมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เอาละในต่างๆนั้น ก็ผมอ่าน spec sheet มาก็ ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ถ้าใครยัง ชอบในตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนถังน้ำมันนี้ตัวนี้เป็นตัวครอบเนาะ อาที่เฮ็ดดีแท้นี่ไหมสวยมากเลย สีสันนี่สดใสมากเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะแบบสองตอนนะครับ นี่ แยกส่วนเลย แยกส่วนมากันแบบสวย เดี๋ยวมูเดี๋ยวดูมุมกว้างๆแล้วกัน เป็นไง สวยไหม สวยนะครับ สวยมาก นี่ เดี๋ยวตารางผ่อนดาวท้ายคลิป เดี๋ยวบอกแน่นอนนะครับ เป็นไง บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าใครยัง ตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ ผมก็พามาชมตารางผ่อนดาวแล้วกันเนาะ ตัวนี้อกล่างนี่ยิงไปเลยครับ อกล่างนี่ยิงยาวเลย ยิงยาวจนถึง หุ้มตรง slip-on ของท่อเลยนะครับเนี่ย หุ้มตรง slip-on ของท่อเลย ยิงยาวเลยนะครับ ยิงตั้งแต่ตรงปากฉลามเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็สมัยเก่านะครับ พวก เอ็น เอส อาร์ ก็บอกปากฉลามนะครับ นี่ <laughs> อันนี้เรียกว่าปากฉลามนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าสมัยผู้เฒ่าละ เออ ก็เรียกว่าปากฉลามอ่านี่ครับ ปากฉลามครับ วิ่งยาวมาถึงนี่เลย ถึงท้ายเลยนะครับ ถึงท้ายล้อหลังเลยนะครับ เอาละ สุดท้ายมาดูซีรีส์ยางกันหน่อยนะครับ เป็นยางดันลอปนะ เป็นยางดันลอปนะครับ นี่ ข้างหน้าก็มองไม่เห็นแล้ว แสงไม่เข้านะครับ ยางดันลอปนี้ให้มา ไหนว่ามันอยู่ไสระบาดนี่ฮะ โอ้ยบ่เห็นแล้วล่ะครับ เราไปดูยางหลังดีกว่านะครับ ดูยางหลังดีกว่าเนาะ อ่า นี่เป็นดันลอปนะครับ เป็น tubeless แล้วกันอ่ะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแสงมันไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม
ส่วนตารางผ่อนดาวผู้จัดการบอกว่ามันยังไม่มีกระดาษแคตตาล็อกออกมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้อง ดูตามนี้เลยแล้วกันนะครับราคาก็อยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็คือซับดาวให้ไป ห้าหมื่น บาทนะครับตามนี้เลยนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็น สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวด เจ็ดสิบ งวดนะครับ ถ้าผ่อนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารับรถผ่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เท่าเท่าว่าฟรีดาวเลยเนาะ อ่าผู้ค้ำประกันก็ไม่ต้องนะครับอ่าตัวนี้เลย ก็จ่ายอยู่แบบสบายๆยาวๆอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับอ่าถ้าหกสิบเดือนก็อยู่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็น สี่สิบแปด งวดก็อยู่ ห้าพั เจ็ดสิบสาม นะครับอ่าประมาณนี้ก็ลองแคปหน้าจอไปดูเอานะครับ หรือยังไงก็โทรไปหาพี่แบงค์เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรเป็นพิเศษจะมาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับฟังรับชมกันอีก สวัสดีครับ
โยกไปยาวๆฮะ เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง